ถึงแล้วจ้า
มาวัดเนี้ยต้องใส่สีแดง
เออใช่แล้วทำไมแม่ตุ๊กไม่ใส่มา โอเคเรียบร้อยภารกิจ
ภารกิจครั้งนี้ได้
ทำบุญ เออของแก้บนนะเขาเก็บว่าวแก้บน กินของฝรั่งเขาด้วย
คนลาวกินของฝรั่งลูกครึ่ง
สวัสดีครับผม และนี่คือรายการก็เห็นบรรยากาศบนรถแบบนี้ก็รายการคันอัพหนีเที่ยวนะครับ วัดเขาช่องลมอีกเช่นเคย แล้วก็จะไปไหนต่อครับ อาจจะเป็นคาเฟ่แถวๆนั้น คาเฟ่ มีลำธารมีน้ำตก เราจะไปจนกว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งจริงๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชาวแก๊งมาครบก่อน เพื่อขัดจังหวะเขาอีกแล้ว โอเค ครบแล้วชาวแก๊ง Let's go
เนี่ยเดี๋ยว รอขากลับลองมาแวะคาเฟ่นี้กันไหม ยังยังไม่เสร็จดี
มันน่าจะเป็นที่พักด้วยมั้งข้างในอ่ะ ถึงแล้วจ้า
สร้างใหม่อีกแล้วเหรอ
คนก็จะเยอะหน่อยนะครับ วัน หยุด และแถมยังเป็นหยุดพระด้วย ไม่ใช่หยุด วันพระวันหยุด ไม่ใช่หยุดพระ พูดไปเรื่อย
อันนี้ก็สวยอยู่แล้วแล้วเขาจะทำอันนี้ใหม่ทำไมเนี่ย จะทำที่เข้าใหม่
สองทางเปล่า
เออ ทางเข้าทางออก ถึงแล้วจ้า
มาวัดเนี้ยต้องใส่สีแดง
เออ ใช่ แล้วทำไมแม่ตุ๊กไม่ใส่มา
อ๋อ
วัดที่แล้วใส่ไปแล้ว <laughs> วัดที่แล้วใส่ไปแล้วบอกเขาดิ
เอาแดงมาหลายแดงแล้ว
ขอให้โชคดีนะครับอันนี้เขียนว่า
ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาถาดสักการะเช่นเคยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะมันมีเสียงเพลงดังมาก
สำหรับท่านที่อยู่งานตอนนี้นะคะเรากำลังไลฟ์สดนะคะในเพจวัดเขาช่องลมไปด้วยนะคะที่ท่านอยู่ตรงกลางงานนะคะเรากำลังไลฟ์สดอยู่นะก็ตอนนี้ญาติโยมทุกท่านนะคะก็เข้าร่วมการไลฟ์สดกันทุกท่านทุกคนแล้วนะคะขอให้โชคดีทุกท่านสำหรับท่านที่เดินทางมานะคะที่จะขอช่องลมและทำการแก้บนในวันนี้นะคะท่านใดที่แก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะท่านที่ที่สามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่กองในการนี้ได้นะคะ
ขอให้ นะครับนะครับ นะครับก็คราวที่แล้วปู่มหาเศรษฐีคนนี้
เรายินดีที่จะบริการให้ทุกท่านหนึ่งถาดสามเก้าเก้าค่ะ
นะครับปู่ก็ดีนะครับ นะครับแต่แค่สามพันห้าบาท
สี่ร้อยหยอดตู้ดำเลยลูก
นะครับก็เป็น
ได้แล้วดอกไม้ครับ
ปู่มานะครับนะครับเอาปู่
เช่าบูชาถาดค่ะบนอะไรไว้คะ
ปู่มาเพิ่มไปนะครับซื้อแค่สาม
ก็
บางครั้งนะครับจุดธูปที่นี่นะสามตัวที่เราจุดไม่ได้นะครับไปได้สามตัวหน้านะสามตัวหลังที่เราจุดไม่ได้จริงๆครับมันมีนะ
ทำบุญเสร็จ ฝนก็ตกนะครับ กำลังลงเม็ดเลยฮะ เดี๋ยวเราดูว่า
นะครับผม
จะไปคาเฟ่ไหนได้บ้าง
ก็หลายหลายคนไม่ได้สามตัวหลังแต่ไม่ได้สามตัว
มารับของแจก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
ขอโชคด้วย ขอให้
รวย
เขียนได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้มีความสุขรวยๆครับพี่
ครับครับสาธุครับ
พี่ทานน้ำมันครับ
มีคนนำน้ำมาทำบุญนะ
นะครับแล้วก็เขียนด้านนี้นะ
น้ำแก้บน
นะครับผมขอบพระคุณครับเขียนด้านหลังนะครับสีน้ำตาลนะครับ
ก็
เขียนด้านสีน้ำตาลนะครับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ถ้าเขียนด้านสีขาวได้ตัด
โอเคเรียบร้อยภารกิจ
ภารกิจครั้งนี้ได้
ทำบุญ
เย
ในถาด
้
เออของแก้บนนะข้าวเกรียบว่าวแก้บน แล้วก็ขนมปังแก้บน
ก็ได้ร้อยล้านแล้วเนี่ย ต้องไปหาก่อนนะ
ถ้าเราถูกแล้วเราจะมาถวายอะไรอ่ะ
ฮะ
เออเราเราจะเราจะเอาอะไรมาแก้บนเขาอ่ะโอเค เดี๋ยวก็ ไปเจอกัน สักที่อ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ดูเฟซกัน
ยังตกลงอะไรไม่ได้
นะครับ
วันนี้คนมาเยอะ
ใช่
ใช่วันนี้วันหยุดไง
เขาก็มาเหมือนเรานี่แหละ
มาตามหาเลขเด็ด
ตามหาเลขเด็ด <laughs> ตามหาเลขเด็ดเหมือนกันนะ ของแม่ตุ๊กมีเลขเหมือนพี่ปู แล้วของผมก็มีเลขเหมือนพี่ปู แต่ของแม่ตุ๊กก็มีเลขเหมือนผม <laughs> นั่งไขว้กันไปไขว้กันมา ครับทุกคนที่รับชมคลิปจนมาถึงช่วงนี้แล้ว ก็อาจจะถามหาและไหนล่ะครับเลขธูปเลขธูปอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับอยู่ในช่วงของ end credit ท้ายคลิป รบกวนดูให้จบกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปรับชมกันต่อเลยครับ สรุปว่า
ฟาร์มในใจ
มีฟาร์มในใจอะไรหรือเปล่า
ฟาร์ม
ดูดิตอนเนี้ยน้ำอย่างเงี้ยเลยอ่ะ สวยดีอ่ะ
ฝนจะไม่ตกหรอ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มในใจถึงแล้วจ้าฟาร์มในใจ
ดันดันให้สีแดงมันขึ้นมา
สวัสดีครับ ครับผม
แล้วบ้านนอกบ้านนอก
<laughs> เปิดรถไม่ได้ตั้งงั้น ฝนก็ลงเม็ดนะ เที่ยวก็อยาก อ้าวไหนละดาวันวะ อ่ะแล้วก็ทำไมล็อกรถไม่ได้ ครับ
ฟาร์มในใจต้อนรับค่ะเชิญค่ะ ก่อนลูกค้าลงลำธารค่ะ ลูกค้าสั่งเครื่องดื่มและอาหารด้าน
บรรยากาศดีมาก
ตรงนี้จะเป็นเครื่องดื่มของทานเล่นต่างๆเหล้าปั่นเหล้าถังปักเย็นมีนะคะ สั่งได้เลยมีเค้กด้วยค่ะ มีเบียร์
เค้กมีเหล้าปั่น มีเหล้าปั่น
อาหารอยู่ด้านขวาส้มตำยำข้าวอยู่ด้านขวาทั้งหมดนะคะ สั่งได้เลยที่ซุ้มและทุกอย่างจะลงเสิร์ฟให้ที่โต๊ะค่ะ ตามสบายเลยจ้าน้องคะเติมเบียร์ให้พี่หน่อย
แก้วเดียว
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงลำธารนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก
ว้าว
เดินไปนู้น
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศน่านอนนะหาวนอน
แต่พี่ปูใส่รองเท้าอันนี้มา
ดีนะต้องใส่รองเท้าคิดแล้วว่าจะเอาผ้าใบโอ๊ะไม่หรอก
ก็จะนั่งลงจะลงไปนั่ง ข้างล่างได้นะครับ เอาเท้าแช่น้ำได้ โคตรเจ๋งอ่ะ
ไปทำไมนี่
ถอดรองเท้าแล้วหนึ่ง
นึกถึงที่บ้านเลยอ่ะ
ต้องไปเอา
ที่บ้านทดลองว่าจะทำนะ โอเคอย่างนี้เลยอ่ะ มันอยู่แบบ
ต้องไปถอดรองเท้าขาวเลย
มันต้องมันต้องไปลอกคลองอ่ะน้ำจะไหลตลอดยี่สิบสี่ไหลอย่างนี้เลย
แล้วตอนขึ้นมาก็ใส่ถุงเท้ามาก่อนนะอืม
โอเค ไปจ้า ถึงแล้วเอ้า เราคิดว่ามันเป็น เออ อันนี้เขาเรียกอะไรวะใบจาก เอ้ยเป็นพวกยาคาอะไรเงี้ยนะ
เอาแบบนี้แล้วจะเอาเก้าอี้นู้นมา
ไม่ใช่ฮะ สรุปว่ามันเป็นเชือกฟาง
ฮะ
นู่นเลย
มันต้องเอารองเท้า พอนั่งทียวบลงไว้ แสดงว่าแสดงว่ารัดดาวันอยู่ห้ารอบ
นอนอยู่ห้อง
<laughs> มาแล้วของที่สั่ง แป๊บ อันนี้อะไรมาม่าผัด
ดูไงว่าเป็นมาม่าเนี่ย เดี๋ยวไปส่องให้ เอ๊ะ เป็นไฟ นักเก็ต
อ๋อนี่กินของฝรั่งเขาด้วย
คนลาวกินของฝรั่งลูกครึ่ง
มาแล้วครับ เครื่องดื่ม ครับผม
โอ้ยยัง ขอขอรอ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้อร่อย
นั่นไง
ในของแม่ตุ๊กอะไรครับ ชื่อมัน
อะไรวะลืมละ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่กาแฟครับ
ของพี่ปูอ่ะ
สตรอเบอรี่โซดาค่ะ
นี่ไงของรัตดาวันครับ
ลิ้นจี่โซดา
ของเรานี่ <laughs> ไซส์ใหญ่เลย อร่อยว่ะ เป็นจีมาก่อนเลย เป็นไงพี่ปู รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยจริงหรืออร่อยหลอกอ่ะเอาแบบไม่อวยนะ
โอเค
โอเค
อร่อย
นะคาดาวัน
สตรอเบอรี่โซดา
อร่อยมาก
ดูหน่อย เป็นไง
อืมก็หวานหวานเปรี้ยว
อืม กลิ่นลิ้นจี่มาเลย น่าจะมันจะใช้มือแล้วนะถ้าไม่ทำ
มาดู นักเก็ต
หนุ่มจ้ะ
นุ่มเหรอ
เดี๋ยวหนูตักให้พี่ปู
เฮ้ยไม่ได้มั้ง
แล้วเราจะไปยัดก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ออเดิร์ฟ
ออเดอร์
ของรองท้อง
อันนี้อันนี้อันนี้หั่นยังไง
กินได้นี่กินได้นี่แหละก็กินไปกินมา เรียก
มันมีปลาด้วยทุกคน โอ้ยหลายตัวเลยอะไม่คุก ดูดูดู เครื่องดื่มอาหารบรรยากาศ เต็มสิบให้เท่าไหร่ เก้าเลย ปากมันปากเหมือนจะพูดแปดนะให้เก้าเลย เต็มสุกเอ้ยเต็มเต็มสุกเต็มสิบแม่ตุ๊กให้เท่าไหร่ บรรยากาศด้วย
อันนี้เหรอบรรยากาศด้วยอะไรด้วย เก้าเหมือนกันอ่ะ
พี่ปู
เก้าเหมือนกัน
ให้กันเยอะนะ
อืม อยากตลาด
ผมก็ให้ประมาณเก้าเลยแหละ
อ่า
นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่ถูกต้อง
กิน กินหรือเปล่า อืม นักท่องเที่ยวที่ดีถ้าคุณมาเก็บเองนะคะ
อ่า
นี่ อย่าง
โอเค let's go เมื่อ เสพบรรยากาศจนเต็มอิ่มแล้วก็ไปต่อ
เดินให้ย่อยกันนะ
<laughs> โอเคครับ เอ่อ ฟาร์มในใจก็ประมาณนี้ ชื่อชื่อร้านนะ ชื่อคาเฟ่นะ ฟาร์มในใจ ไม่ใช่ความนะ
ฟาร์ม
ใช่ for fun ตัว for fun
ไอ้นั่นมันกระแสงนะ
ทริปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ใช่ไหมครับ
ยังยังกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
<laughs> ยังเอาต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอีก ครับก็เกือบลืมปิดคลิป ขับจนมาถึงหอแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับวันนี้ มี เอ่อไป ไปอะไรวะ วัดเขาช่องลม ไปเอาเลขธูปแล้วก็ ไปคาเฟ่ ชื่อว่าฟาร์มในใจนะครับ ที่ศรีราชา แล้วก็กลับมาแวะกินก๋วยเตี๋ยว ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ เดี๋ยวจะไปงงตอนตัดด้วยนะ <laughs> ครับก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเราด้วยนะครับ แล้วรายการ Cut Up หนีเที่ยวครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car. Dream or a nightmare scarring. Hand me a